สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายสาวบ้านๆคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวหลายก็ได้มานาเนาะจะมาหาหน่อไม้กับเอื้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มากันสามคนเนาะมื้อนี้ก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าหน่อไม้แต่ว่า ข้างหลังเป็นกอหน่อไม้แต่ว่าเป็นเป็นกอหน่อไม้ไฟไหม้เนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหน่อไม้หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็โอเคก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อไม้กันเลยเนาะ กอหน่อไม้ก็แห้งแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหลายก็เป็นคนที่หาหน่อไม้บ่ค่อยหมานอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า บ่ฮู้ ว่าเพิ่นหาแบบใดเนาะหน่อไม้ยามนี้ เพิ่นต้องเอาเสียมขุดๆเอาหรือว่าจั่งใดเนาะ สาวหลายก็ หาหน่อไม้บ่ค่อยเป็นบ่ค่อยหมานอยู่แล้วเนาะ แต่ก็มื้อนี้ก็มากับเอื้อยเนาะก็สิอาศัยเอื้อยเพิ่นหาเนาะเพราะว่าสาวหลายหาหน่อไม้บ่หมานเนาะทุกคน แห้งแห้งเนาะกอหน่อไม้ก็เพราะว่าทางบ้านเราโดนๆหากะฝนตก เทื่อเดียวเนาะแต่ว่ามื้อที่พายุเข้าแต่ว่ามันก็บ่แห้งเนาะ กอหน่อไม้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแห้งเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ มันเป็นหน้าแล้งเนาะก็เลยแห้งก็มีไฟไหม้ป่าเนาะ แล้วก็ฝนก็บ่ค่อยตกห่ำก็เลยบ่มีหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ดินกับพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง ดินแห้งกุ่นๆเนาะหน่อไม้น้ำซ้ายสิมาเกิดเนาะ บ่มีหน่อไม้เด้อพ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้บ่ นี่เด้อทุกคนพามาเบิ่งวิธีหาหน่อไม้ แห้งแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็บ่ตกเนาะหาหน่อไม้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทางบ้านสาวหลายฝนบ่ค่อยตกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเอื้อยเราก็หาอยู่แต่ว่า สาวหลายเนี่ยก็บ่ค่อยสะเนาะเพราะว่าบ่หมานเนาะหาหน่อไม้ปกติเดือนเจ็ดเดือนแปดหน่อไม้หลายหลายสาวหลายก็ยังหาบ่ค่อย บ่มาเนาะก็เสินว่ามาหาหน่อไม้แห้งๆแบบนี้ คือสิได้หลายอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้ครึ้มๆอากาศดีดีมื้อนี้ก็เลาะป่าเนาะมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศในป่าหาหน่อไม้เนาะ เสียงลมเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ พัดใบไม้เนาะแต่ว่า เราสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะเบิ่งแล้วก็หาเบิ่งรังมดแดงเนาะมีมดแดงเราก็สิแหย่ไข่มดแดงเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้ก็แม่มดแดงมันก็จะเป็นแม่เป้งเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็หน่อไม้ก็แห้งแห้งเนาะ ก็จักสิหาจังใดเนาะ ข้าว่าสิโล่นขุดเอากะ ดินมันก็แข็งแข็งเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหลายก็ขี้คร้านขุดเนาะเพราะว่ามันดินแห้งดินแห้งดินแข็ง ขนาดทงหน้าก็ยังแห้งกุนๆเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พามาเลาะชมป่าเนาะ ก็แห้งแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้มันก็เป็นราคาหลายหลายเนาะแต่ว่า สาวหลายบ่มีที่ก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะมัน ก็หน่อไม้แห้งๆเนาะฝนบ่ตก บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า มันบ่มีน้ำเนาะมันแห้งแล้ง หมานบ่ แห้งแล้ง <laughs> เฮาก็ยังหาหน่อไม้บ่ค่อยมาเนาะต้องให้เพิ่นผู้นี้เพิ่นผู้เซียนเนาะหาหน่อไม้มานมาเนาะ นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ทางเอื้อยเฮากำลังซับหน่อไม้แต่ว่าสาวหลายบ่เห็นหน่อไม้จักหน่อเนาะเพราะมันแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
น้อยนี่ล่ะ นี่เดียว ตัวเดียว
เบิ่งทรงถ้าอาศัยสาวหลายหาหน่อไม้ก็สิบ่พอแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาบ้านๆแต่ว่าหากินบ่มาเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยจังซี่อีกอะ ขุดๆถ้าแบบว่าถ้าฝนตกอีกแบบว่า ฝนตก เรื่อยๆดินมันซุ่มมันก็สิมักออกเนาะหน่อไม้แต่ว่าฝนบ่ตกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตกก็แบบตกค่อยๆดินบ่เปียกมันก็เลยบ่มีหน่อไม้ ถ้าฝนตกนี่คนที่มักขุดนี่โอ้ได้หน่อไม้ยอดใหญ่ๆขาวๆเนาะ เพราะว่าจะเป็นหน่อไม้ธรรมชาติบ่แม่นหน่อไม้ที่เราปลูกเนาะมันก็ สิหายากแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิมาเกิดเป็นหญ้ามันบ่คือหน่อไม้ที่เราปลูกเนาะยามใดก็มีเนาะแต่ว่านี่ มันจะออกส่วนหลายมันสิออกแต่ ประมาณเดือนเจ็ดนี่เนาะมันสิหลายเนาะแต่ว่า ตอนนี้มันแห้งแล้งมันบ่ค่อยมีหน่อไม้ มันต้องหมานไผหมานมัน ว้าดยอดในขนาดพ่อแม่พี่น้อง
ยังไงสิพ่อแข็ง
คือสิพ่อแกง่ายอยู่เนาะ
เอ๊ะมันฝนบ่ตก หน้ามาถูกเที่ยว
แต่ว่าหาหน่อไม้คือสิอึดเนาะแต่ว่าไข่หมุดแดงหรือว่าไม่เป้งหมุดแดงนี่
โอ้นี่สองอันนี่นี่นี่พ่อแล้วนี่
ใช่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 
เนี่ย
พี่น้องสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มาแล้วมาแล้วสองอันนี่ นี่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  มาแล้วสองอันเลยนี่สองตัวเลยนี่ นี่
โอ้ยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องขวัญเอ้ยขวัญมาเนาะ <laughs> น้องไผ่ใหญ่โพดบ่บ่ค่อยเห็น
เนี่ย
นี่เด้พ่อแม่พี่น้องพ่อเป็นขวัญเนาะ
นี่ นี่อีกอันนึงบัดนี้
เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาหลายเอ้ยเนาะพอได้เห็นหน่อไม้ใหม่ๆน้ำเขา
เสียมก็เสียมบ่เขา
เสียมบ่ค่อยเข้าเนาะอับเอาอันแกนโพดบ่ว่าแต่เสียมบ่เข้า
จะได้อันใหญ่ดิบ่
ซับเอาเลิกๆจนฮอดหากมันเนาะมันก็ แข็งก็ว่าแต่เสียมบ่เข้า
นี่
นี่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝีมือล้วนๆนะจ๊ะ แต่บ่แม่นฝีมือสาวหลายเนาะเป็นฝีมือเอื้อย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยเนาะว่าสิได้หลายหรือบ่เนาะ วิธีหาหน่อไม้กะ ไผสร้างหาก็สร้างได้เนาะแบบว่าไผที่ขุดเก่งร่นเก่งสะเก่งเนาะ ก็สิได้เนาะ พูนพูนเพิ่นมันสะได้นี่ ถ้าเป็นยามพี่เก่งเก่งพ่อแม่พี่น้อง เต็มกระยังเนาะเพราะว่าสิออกอยู่โพ้นใดเจใดนี่ บ่รอด เรียบร้อยเพิ่นไปเก็บ <laughs> หน่อไม้ก็เพื่อสิเห็นแต่ละยอดแต่ละโตดก็อึด อึดเหลือเกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิแบบ พอได้เมื่อแกงตักบาทหนึ่งก็โอ้ยจังแม่นมันยากเนาะมันอึดอึดหน่อไม้ก็ โอ้เจ้าพ่อเฮ็ดปวกบ่ยายนาง
ปวกแม่ปวก
แม่ปวก แต่ว่าขวยแมงจีโปมหรือแมงจีลอก็ยังบ่มีเนาะ มีหรือบ่มีเราก็ยังบ่เคยเลาะจักเทื่อเนาะก็น่าสิมีแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า มันสิแบบว่า มันยังเป็นขวยน้อยๆอยู่เนาะ หล่นเข้าไปขุดเข้าไป
นี่พ่ออีกแล้วนี่อันนึง
พออีกแล้วบ่
เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วข่อย โอ้นี่
เออใหญ่เนาะเฮ้ยเนาะ
เนี่ย นี่นี่นี่ข่อยมาแล้วนี่
โอ้ยยายใบนี่นะหวานเนาะไหมเนาะ
มาแล้วข่อยนี่ เดี๋ยวข่อยกับพ่อแกงนี่
เอาเอาข่อยก็เอาใจซอยเด้อ เพราะว่าข่อยบ่มาน แบบสาวลายนี่แบบคือสิบ่ดับบ่ไหวง่ายเนาะเพราะว่าเห็นก็เอาบ่เห็นก็ย่าเนาะบางคนนี่เขาขุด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 เจ้าของขี้คร้านบ่มักขุดเนาะ <laughs> คนอื่นเขามักขุดอ่าผู้เคลียร์เคลียร์เพิ่นเคลียร์เข้าไปพี่น้อง
นี่บอกมาแล้วนะ
ก็ค่อยโอ้ยไหม้พี่น้องมันหกเนาะมันหกมันเหือแต่ว่ายังดีแต่ว่ามันเป็นใบไม้แห้งเนี่ยกะมันกะสิประมาณนี้เนาะไปกะบ่ค่อยมียุงแล้วกะมันกะสิย่างสบายเนาะแต่เก่ามันกะสิไปยากมีแต่ไม้หกน้ำแต่ว่าช่วงนี้มันกะน้ำมันกะตายเนาะเพราะว่าฝนบ่ตกมันแห้งแล้งแต่กะดีอย่างหนึ่งเนาะมันบ่มียุงเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เอามาสามคนมื้อนี้แต่สาวหลายก็มากับเอื้อยเนาะ
เสียมก็ไม่เสียมหล่น
อ่าเปลี่ยนกันเจ้ามานข่อยบ่มาน
นี่มันหล่น
มาเจอต้นหมากเดือเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าหมากเดือเนาะบางคนก็สิเคยกินบางคนก็บ่เคยกินเนาะหมากเดือไปกินเมี่ยงเนาะโอ้แซ่บพ่อแม่พี่น้องต้นหมากเดือเนาะเดี๋ยวสลายก็อยากได้หมากเดือแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเอาถึงหรือบ่เนาะเพราะว่ามันบ่มีแม่เสแม่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก็ล่นตัวใดสาวบุญ
มันจะเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านโอ้สาวนางก็ได้หลายพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องใกล้สิพอแกงแล้วหน่อไม้เพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่นมันขุดมันเขี่ยดูขนาดเซียนขนาดหาหน่อไม้หาเห็ดเก่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ยกอหน่อไม้ก็มีแต่กอแห้งๆเนาะแห้งแล้งบ่มีอิหยังเนาะหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเนาะพ่อแม่พี่น้องกอหน่อไม้ไฟไหม้เนาะเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องหน่อไม้ไฟไหม้เนาะก็เลยบ่มีหน่อไม้ฝนก็บ่ตกจักเทื่อใบตองก็แห้งก็แล้งใบตองหาวเนาะ สาวหลายก็หาหน่อไม้เนาะแต่ว่าบ่ได้หน่อไม้เนาะได้แต่ หมากกระเสกกับหมากเดือเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ของมักของสาวหลายเนาะหมากเดือหมากกระเสกโอ้ ตำคุยกับ ตำเมี่ยงข่าเนาะแซ่บสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง ห้างมดแดงก็บ่เห็นเนาะบ่ค่อยมีแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็สิมีแม่เป้งหลายมันก็สิ ลงอยู่ต่ำเนาะเพราะว่ามันสิวางแม่เป้ง เบิ่งแหน่ก่อหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมันสิมีหน่อไม้ได้จั่งใดเนาะ แห้งก็แห้ง หน่อไม้ก็บ่มีโอ้ หน่อไม้ก็อืดอืด หล่นเก่งหาสะเก่งก็ยังบ่เห็นหน่อไม้ จักมันอยู่สิใด โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำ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  น้ำเกาะน้ำคูดเนาะเพราะว่า ก็ยังดีแต่ว่า มันบ่หกซ้ำช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปด ฝนตกเรื่อยหญ้า พวกหญ้าน้ำอิหยังมันก็เกิดก็หกแต่ว่าตอนนี้มันก็สิ แปลนๆอยู่เนาะใบไม้ก็ร่นเบิดเลยบ่มีใบไม้ บักเดือกับหมากกระเสก
ถุงยางนะถุงยางมันคนหนึ่งถุง
อันนี้แล้วเอาน้ำนี้แล้ว
ถุงถุงนึง
ก็คุ้มแล้วได้หมากกระเสกกับหมากเดือ ได้หน่อไม้หน่อยก็ยาและได้หมากเดือเด้ อาหารป่า สุดแซ่บ เบิ่ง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 หน่อไม้
นี่หาอะไรจากมาเลยนะ
โอ้พี่น้องก็ได้สิได้ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเอ้ยเพิ่นเก่งเนาะเพราะว่า มันแห้งแล้งเนาะพี่น้องตะดูตายเพิ่นเบิ่งไงว่ามันแห้ง เบิ่งแหน่ดินนะพี่น้องเอ้ยดินก็แห้งแห้งเนาะ แบบนี้มันก็สิมีแต่งูและแห้งแบบนี้ ตะแห้งแห้งเนาะไม้คือสิเกิดยากเนาะเพราะว่าดินมันบ่ซุ่มเลยเนาะ โอ้เฮาก็สิเมื่อยเลยล่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาตั้งแต่เช้าๆเนาะตอนนี้ก็สิประมาณ สิบโมงเนาะ แต่ว่ายังดีแต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีแดดเนาะมันอากาศครึ้มๆแดดมกเทาเนาะแต่ก็อบอ้าวอยู่เนาะบ่แดดแต่ก็ร้อนอ้าวเนาะมื้อนี้โอ้จักมันเป็นจังใด หมานหมานเพิ่น หาหน่อไม้ยามนี่ถ้าไผ ถ้าไผดุสะนะแม่นได้ ไผขี้คร้านสะแบบ เห็นจังซับเอาน่ะ ย่างเบิดมือก็บ่พอฮอดแกง อืดอืดเนาะหน่อไม้ช่วงนี้ป๊าดพี่น้องอันนี้จะเป็นหางมดแดงเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆมันสิมีไข่หรือบ่เนาะ อืมหางมดแดงน้อยๆนี่เนาะบ่ฮู้ว่ามันมีไม่เป้งหรือบ่ เบิ่งสิเอาไม้เขี่ยเบิ่ง บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหางน้อยเนาะ สงสัยหางกระจอใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เอ้ย สไลด์ก็ใส่ส่งขาเครื่องมาเนาะก็ คิดว่ามันสิ บ่มีน้ำเนาะแต่ว่ามีน้ำไม่คูดเนาะ ฝ้าวก็เลยบ่ได้ใส่ ส่งขายาวมา หาส่งบ่เจอก็เลยใส่มาแต่เฮือนเลยก็เขามาป่าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้าดหัวถ่ากินหมักม่วงสุกหมักม่วงกระสอหล่น ว้าดกลับมาฮอดมาถึงกกหมักม่วงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้จะเป็นกกหมักม่วง หน้า หญ้าเนาะ พูนเถียงสลายก็สิอยู่พุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง งัวมาถ่าเก็บกินหมักม่วงเนาะแต่ว่า หมักม่วงสุกที่มันหล่นนะงัวเก็บกินเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าสิมาหาเก็บหมักม่วงกินเนาะเพราะว่า เฮาก็เมื่อยเนาะ พูนเถียงก็เพื่อสิย่างขึ้นไปฮอดเนาะ เดี๋ยวเห็นหลังเถียงแวบๆอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นเนาะหลังเถียงพุ่นเนาะ แต่มันคงสิบ่ฮอดง่ายเนาะ โอ้หมอกม่วงก็ยังดกอยู่เนาะขนาดมัน หล่นซุมื้อซุมื้องัวเก็บกินก็ยังดกคือเก่า กินเบิดคักเบิดแน่เนาะหมอกม่วงก็ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็หาหน่อไม้เฮาก็สิเมื่อเที่ยงแล้วล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้หน่อไม้น้อยหนึงเนาะก็พอสิก็สิได้แกง ตักบาทหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็พอดีแซ่บเนาะ หลายเกินก็บ่แซ่บ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้สาวหลายก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องสาวหลายแต่ต้นจนจบ เบิ่งโฆษณาสาวหลายให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อให้สาวหลายมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ